สบายดีทุกคน มื้อนี้แส่วคำก็จะพาชมตัวอนุสาวรีย์เนาะ หรือประตูไซของเฮาเนาะ ที่นครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้เป็นยามค่ำคืนเนาะ ที่ว่าแส่วคำเลิกจากงาน ก็เลยแวะจอดซื้อข้าวจี่ให้ลูกชายเนาะ ลูกชายเพิ่นว่าอยากกินข้าวจี่ แม่จอดให้แหน่ เพิ่นว่าซั่นเด แม่ก็จอดให้อยู่แคมทางเลยแหละเนาะพี่น้อง แส่วคำตัดเสียงออกเนาะ สำหรับเสียงรถมันดังเกินไปเนาะ ก็เลยแส่วคำก็เลยมาใส่เสียงเอาเองเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนที่แถวประตูไซเนาะ ฮ้านข้าวจี่ก็จะอยู่ฟากขวามือเนาะพี่น้อง แต่ว่าแส่วคำบ่ได้ถ่ายฮ้านให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนในที่ประตูไซก็ประมาณนี้พี่น้อง ท่านใดสนใจที่ว่าอยากมาเที่ยวท่องเที่ยวลาวเนาะ ก็แวะเวียนมาเที่ยวชมประตูไซในยามค่ำคืนหรือว่ากลางวันได้เนาะ หรือว่ากลางเว็นเนาะพี่น้อง ก็มีความสวยงามที่ว่าแตกต่างกันเนาะ ถุงใหญ่กว่ากับแท้เนาะ ถุงก็ได้ปะเริ่มซะ บาด ถุงก็ได้ใหญ่อีหลี แต่กล่องนี่ก็โอเคอยู่พี่น้อง สายแวะซื้อ เท่าใดก็ ราคาเท่าใด แปดสิบห้าพัน ว้าว แปดสิบห้าพัน พี่น้องเอ้ย ข้าวจี่ ลูกกินข้าวจี่ แม่จะมากินแกงเห็ดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือแส่วคำได้ล้างเห็ดไปได้สองสามน้ำแล้วเนาะพี่น้อง แส่วคำก็จะมาแช่ปลาไว้ ใส่น้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งเนาะ แช่ปลาไว้เพื่อเตรียมเครื่องแกงเนาะ เครื่องแกงของแส่วคำก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็จะมีหัวหอมแดง ตะไคร้ แล้วก็พริกซอยเนาะพี่น้อง ผักเมือดก็คือผักอ่าใส่แกง ก็จะมีผักติ้ว แล้วก็ผักนางตู่ หรือว่าใบแมงลักเนาะพี่น้อง หม้อแกงของเฮาก็ฟดแล้ว เฮาก็มาใส่หอมแดง หัวสิงไค หมากเผ็ดลงไปพร้อมกันเลยเนาะ ตามด้วยเห็ดเนาะพี่น้อง ที่ว่าแส่วคำนำมาใส่ ก็จะล้างสะอาดแล้วเรียบร้อย มาใส่หม้อแบบนี้เลยเนาะ เครื่องปรุงของแส่วคำก็จะมีแต่เกลือเนาะ สำหรับผงนัวแม่นแส่วคำบ่ได้ใส่เนาะมื้อนี้ เพราะว่าเราจะใส่แกงด้วย เอาน้ำนัวแม่นจะเอาปลาแห้งมาใส่เนาะพี่น้อง เมื่อเฮ็ดได้ที่แล้วเราก็มาใส่ข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้านี่เป็นข้าวเจ้าที่ว่าแส่วคำหุงแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้แส่วคำบ่ได้มาข้าวเบื่อเนาะ เพราะว่าอิงใส่เวลาถ้ามาข้าวเบื่อก็คือจะบ่ทันในเนาะ จะบ่ทันได้กินง่ายเนาะ แส่วคำก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นข้าวเจ้าหุงสุกแล้วนำมาใส่หม้อ ข้าวเจ้าที่หุงสุกแล้วนำมาใส่หม้อก็จะมีคุณสมบัติอยู่บ่อนว่าเราสามารถตรวจ หรือว่าเบิ่งว่าเห็ดที่เรานำมาแกงนี่มีเห็ดพิษบ่จั่งซี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของการแต่งกินเนาะ ถ้าเราจะเฮ็ดแกงเห็ด เราสามารถเอาข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวใส่ได้เนาะ ถ้าข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเป็นสีแดงก็ถือว่าในหม้อนี้มีเห็ดพิษเนาะ ฉะนั้นเราก็จะบ่ได้กินแกงเห็ดเนาะ เมื่อหม้อฟดดีแล้วแส่วคำก็ตามด้วยบวบหอมเนาะพี่น้อง ที่เราซอยเตรียมไว้ บวบของเราใกล้สุกดีแล้วเนาะ แส่วคำก็จะมาใส่ปลาย่างแห้งเนาะ ที่ว่าแส่วคำซื้อมาจากตลาด เพราะว่าอาศัยน้ำนัวของปลาย่างเนาะ หรือว่าน้ำปลาแห้ง อันนี้เป็นปลาขาวเนาะพี่น้อง ที่ว่าแส่วคำนำมาแกง อาศัยเอาน้ำนัวของปลาเนาะมาเป็นแทนผงนัวที่ว่าเราบ่ใส่ผงนัวใส่เนาะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมใส่ผักกันเลยเนาะ ผักของเราก็มีผักติ้วแล้วก็มีใบแมงลักเนาะ สำหรับมื้อนี้มีสองอย่างเนาะ แส่วคำก็จะใส่เอาหลายน้อยๆนึงเนาะ เพราะว่าเป็นคนมักกินผักเนาะพี่น้อง กินผักก็ดีอย่างหนึ่งเฮ็ดให้เราระบายท้องได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแกงของเราใกล้จะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมแฮงแฮงพี่น้อง กลิ่นหอมใบใบแมงลักเนาะพี่น้อง มีกลิ่นหอมฟุ้งบวกใส่กันกับตัวเห็ดปวกที่ว่านำมาแกงเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้เนาะ แส่วคำอาจจะไปช้าแด่ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้แส่วคำติดภารกิจยุ่งหลายอย่างเนาะพี่น้อง แส่วคำก็เลยบ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะ ขอบใจเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่คอยเข้ามารับชม ขอบใจทุกไลค์เนาะ ขอบใจทุกซับสไครบ์ที่มอบให้ช่องแส่วคำ family เนาะ สำหรับคลิปนี้แส่วคำขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี